จัดส่งไปอีก ห้า เตาครับสำหรับเตาไม่ใช้แก๊สนะครับผม ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็เป็น เตารุ่นตั้งโต๊ะนะครับ เตรียมจัดส่งไปอีก สาม เตานะครับ ก็อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ รุ่นนี้มีฝาปิดให้ด้วยนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งทำมา ที่ใส่น้ำมันนะครับ คนละแบบก็มีแบบแนวนอนนะครับ แล้วก็แบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ ความแตกต่างก็ แบบแนวนอนนะครับ ก็จะทำแบบเฉพาะเลยนะครับ ล็อกตายตัวไม่สามารถที่จะถอดกระบอกออกมาได้นะครับ ส่วน กระบอกแนวตั้งก็สามารถถอดกระบอกออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ก็ ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีรุ่นปิกนิกนะครับ หนึ่งตัวนะครับ เตรียมที่จะจัดส่งนะครับ เตาปิกนิกตัวนี้ก็มีฝาปิดนะครับ อุปกรณ์ที่ได้นะครับ ก็คือครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับ พัดลมอะแดปเตอร์นะครับ กาวอุดช่องพัดลม แล้วก็เกียงทำความสะอาด แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ก็เตรียมไว้ให้พร้อมเลย เตาปิกนิกรุ่นนี้นะครับ ก็ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวก็จะเป็น เตาไม่ใช้แก๊สรุ่นจิ๋วนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเตาที่เหมาะแก่การใช้ในบ้านนะครับ สามารถวางหม้อได้ตั้งแต่เบอร์ สิบหก ถึงเบอร์ ห้าสิบ นะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ วางหม้อเบอร์ ห้าสิบ ได้สบายเลยนะครับ เตาตัวนี้นะครับก็เหมาะแก่การใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็ขายของนะครับ พวกร้าน ต้มแซบนะครับ งานต้มงานตุ๋นต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับเตารุ่นจิ๋วนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อย บาท พร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียม จัดส่ง ห้า ตัวนะครับผม ถ้าสั่งทำเข้ามาก็จะได้ สวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานเลยนะครับ ก็สนใจที่จะสั่งทำก็ทักเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นี่นะครับ ก็ แพ็คนะครับ ห่อกล่องแล้วก็ห่อบับเบิ้ลนะครับ อย่างดีนะครับ ก็พร้อมจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ห้า เตานะครับ หลังจากที่ผมจัดส่งเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็รีบสั่งจองทำกันมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ